SatUpdate ของเราในช่วงนี้มีข่าวดีสำหรับคนไทยค่ะ ที่จะได้ชมพุทธประวัติ พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลก ผ่านหน้าจอทีวีที่บ้านคุณผู้ชม ทางช่องหนึ่ง Workpoint ค่ะ เพราะล่าสุดช่องหนึ่ง Workpoint จับมือกับสหมงคลฟิล์มนำเสนอโปรเจกต์ยักษ์ ลิขสิทธิ์จากประเทศอินเดีย ผลงานการสร้างอลังการกว่า หนึ่งพัน ล้านบาททีเดียวค่ะ
กับความยิ่งใหญ่ระดับฮอลลีวูด สู่สายตาคนทั้งโลก พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลก
นี้นะครับ แล้วก็มาเล่ารายละเอียดทั้งหมดนะครับหรือศาสนาพุทธดูได้ไหม
เมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมาช่องหนึ่ง Workpoint จัดงานเปิดตัวละครซีรีส์
นะครับเป็นหนัง
พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลก ในบรรยากาศของการรับชมละครซีรีส์ครั้งแรกในเมืองไทย โดยคุณปัญญานิรันดร์กุล ประธานบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน
ท้องพระโรงเป็นยังไง สม
และคุณสมศักดิ์เตชะรัตนประเสริฐ ประธานบริษัทสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ได้กล่าวถึงความพิเศษของละครซีรีส์เรื่องนี้ พร้อมเหตุผลที่ได้นำมาออกอากาศผ่านช่องหนึ่ง Workpoint ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่คิดว่าหนังพุทธประวัติจะทำได้ขนาดนี้เลยเฮ้ยกรุงกบิลพัสถูกต้องแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้
ผมอยากให้เชิญท่านทุกคนชมหน่อย เข้าใจถึงพระพุทธเจ้ามากขึ้น เพราะเราเราเราเป็นคนไทยชาวพุทธเป็นส่วนใหญ่ เราดูมาแล้วโอ้โหช่องหนึ่งก็ดีใช่ไหมเราก็อยากจะเอาเรื่องไปเสริมให้ให้มันแน่นขึ้นเลย
ละครซีรีส์พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลก ถูกจัดทำขึ้นจากแรงศรัทธาของมหาเศรษฐีชาวอินเดีย ชื่อดอกเตอร์ บี เค โมดี ที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอันแรงกล้า ตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ปี ที่ต้องการถ่ายทอดเรื่องราวของพระพุทธเจ้าให้ออกมาสู่สายตาคนทั้งโลก ซึ่งได้ถูกฉายมาแล้วหลายประเทศนะคะ และล่าสุดในประเทศไทย โดยช่องหนึ่ง Workpoint ค่ะ
เราไม่ได้หวังว่าโหต้องมาดูหนังเรื่องนี้แล้วเอาเรตติ้งเอาเงินเอาทองนะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นโชคเป็นบุญของเราที่เราได้หนังเรื่องนี้มาจากเสี่ยเจียงจากสามมงคลฟิล์มจะเห็นภาพความยิ่งใหญ่ความสมจริงสมจังของเหตุการณ์ในพุทธกาลนะฮะว่าโอ้เกิดขึ้นที่อินเดียชมพูทวีปนะประสูติแถวแถวเนปาลนะฮะคนอินเดียทำท่านเป็นคนอินเดียบรรยากาศตรงนั้นเป็นอย่างไรอันนี้จะสมจริงสมจังคิดว่าน่าจะเป็นยุคสมัยในขณะนี้พศนี้ที่น่าจะสมจริงสมจังดูแล้วก็สนุกบำเพ็ญทุกกิริยาก่อนตรัสรู้มีพญามารมาโอ้โหทำไมถึงผ่านได้พระพุทธเจ้าอุปสรรคก็เยอะเหมือนกันพระอานนท์พระสารีบุตรนะพระโมคคัลลาต่างๆมีหมดเลยแต่ดูได้แบบสบายเพราะจะเป็นโอกาสที่ทุกๆคนจะเข้าใจพุทธศาสนาอย่างง่ายๆได้แล้วทุกเสาร์อาทิตย์เช้าๆสบายๆตื่นสายๆได้สิบโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงนะฮะห้าสิบห้าตอนหวังว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้ทุกท่านได้มีธรรมะ มีคำสอนที่ดีแล้วก็จุดประกายท่านด้วยวิธีใดก็ได้นะฮะแล้วก็ไปใช้กับชีวิตประจำวันทำให้ท่านมีความสุข
พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลก เป็นละครซีรีส์ที่มีโปรดักชันยิ่งใหญ่อลังการระดับฮอลลีวูด มีการลงทุนกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท กับเรื่องราวของมหาบุรุษผู้ค้นพบความลับของจักรวาล โดยเลือกออกอากาศในช่วงเวลาที่ทุกคนในครอบครัวจะได้ชม คือทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ทางช่องหนึ่ง Workpoint ติดตามชมให้ได้นะคะ
พระพุทธเจ้า มหาศาสดาโลก